สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับอาจารย์งั้นเหรอไต้เฮาตกตะลึงเจ้ามีอาจารย์ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาถามอย่างสงสัย ไต้โหลรี่คิดไว้แล้วว่าพ่อของเขาต้องสอบสวนเขาอยู่แล้ว เขายังสัญญากับหัวอยู่เฮาว่า เขาจะไม่เปิดเผยตัวตนของเขา นี่คือเหตุผลที่เขาคิดหาวิธีที่จะออกจากการสอบสวนครั้งนี้สิ่งที่ฉลาดเกี่ยวกับเขาคือการที่เขาไม่ได้พูดทุกอย่างในขณะที่เขาปรากฏตัวต่อหน้าไต้เฮา แต่เขาเปิดเผยทุกอย่างอย่างช้าๆ สิ่งนี้ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากพ่อของเขาได้อย่างง่ายขึ้น เขาเพิ่งเป็นอาจารย์ของข้าเมื่อไม่นานมานี้เอง เขายังเป็นคนที่ช่วยให้ข้าเข้าร่วมกองทัพเพราะเขาคิดว่าทหารเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการฝึกฝนตนเองปกติเขาไม่อยู่และจะปรากฏตัวเมื่อเขาสอนข้าเท่านั้น เขาพบว่าไม่มีทหารคนใดจากจักรวรรดิตะวันจันทราที่เทือกเขาโต้หมิงก่อนที่เขาจะดำเนินการแจ้งให้ข้าทราบ เขารู้ความสัมพันธ์ของข้ากับท่านและด้วยเหตุนี้เขาจึงขอให้ข้าเดินทางทั้งคืนเพื่อส่งข้อมูลนี้ให้ท่าน สำหรับวิธีที่ข้าเข้ามาในเมืองอาจารย์ของข้ามีความสามารถพิเศษที่ช่วยให้เขาปกปิดตัวเองได้ เขาพาข้าเข้ามาในเมืองโดยปกปิดเราทั้งคู่ หลังจากได้ยินคำว่าปกปิดไต้เฮาก็กระตุกอย่างชัดเจนเขารีบถามว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของอาจารย์ของเจ้าเป็นประเภทจิตวิญญาณใช่หรือไม่ ท่านรู้ได้ยังไงไต้โหลลี่ตกตะลึงในตอนนี้เพียงเพราะเขามีความสามารถในการปกปิดตัวเองไม่ได้หมายความว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาจะเป็นแบบจิตวิญญาณ วิญญาณยุทธการต่อสู้พิเศษบางคนมีความสามารถดังกล่าวเช่นกัน ไต้เฮาหยุดครู่หนึ่งและถามว่า ส่วนสูงเขาประมาณ1 เมตร 90 เซนติเมตรและเขามีรูปร่างที่เพรียวบางและสมส่วนใช่หรือไม่ อะไรนะ ไต้โหลลี่ตกใจมากขึ้นเรื่อยๆไต้เฮากำลังอธิบายรูปร่างของหัวอยู่เฮา ดูจากสีหน้าของใต้หลัวลี่ ไต้เฮ่าเดาคำตอบของเขา ตอนนี้เขาดูเป็นมิตรมากขึ้นและพูดขึ้นว่า ข้าอาจจะรู้ว่าเขาเป็นใคร ถ้าเขาเป็นคนคนนั้น ข้อมูลก็น่าจะดี เขารับเจ้าเป็นลูกศิษย์อย่างไร เขาสอนอะไรเจ้าบ้าง ใต้หลัวลี่ตอบว่า ข้าพบเขาตอนที่ข้าฝึกฝนนอกคฤหาสน์ของพญาขาวเป็นครั้งแรก ตอนนั้นเขาอยู่คนเดียวและสวมหน้ากาก ข้ามองเห็นเขาไม่ชัดเจน เขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องการสอนข้าตั้งแต่แรก แต่จู่ๆก็โจมตีข้า ข้าตอบโต้เมื่อถูกโจมตี แต่เขาสามารถล้มข้าลงได้ โดยไม่ต้องใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา หลังจากนั้นเขาก็ยั่วยุให้ข้าโกรธจนข้าต้องต่อสู้กับเขาต่อไป พอข้าลุกไม่ไหวแล้วเขาก็จากไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็ปรากฏตัวขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว เขาทุบตีข้าอย่างรุนแรง ขณะที่เขาพูดจนถึงตอนนี้ อารมณ์ที่แท้จริงของใต้ลัวลี่เริ่มไหลออกมา ระหว่างวันเหล่านั้น ทุกวันช่างดูยาวนานเหลือเกิน ใต้เย่เหิงสงสัยในขณะที่เขาถามว่า เขาทุบตีเจ้าทุกวันเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นทำไมเขาถึงเป็นอาจารย์ของเจ้าล่ะ จากสายตาของเขา เขากำลังบอกเป็นนัยว่าใต้ลัวลี่ สมควรที่จะถูกทุบตี เพราะยอมรับคนที่ทุบตีเขาเป็นอาจารย์ของเขา ใต้ลัวลี่ไม่ค่อยสนิทกับพี่ชายของเขามากนัก แล้วก็พูดจาโผงผางว่า ใช่ เขาทุบตีข้าแต่ทว่า เขาได้ช่วยเพิ่มความสามารถของข้าอย่างมาก ท่านพ่อ ข้าอยู่อันดับ 40 แล้ว ข้าจะได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณทันที ที่ได้รับวงแหวนวิญญาณ ตอนที่เขาพูดถึงเรื่องน่ายินดีนี้ เขาก็ไม่ต้องสนใจที่จะเรียกไต้เฮาว่าเป็นแม่ทัพใหญ่อีกต่อไป อะไรนะ ดวงตาของไต้เฮาเป็นประกาย เขาไม่ได้คาดหวังกับไต้โลลี่มากนัก ท้ายที่สุดไต้โลลี่ได้พัฒนาช้ากว่าไต้เย่เหิงและไต้หัวบินมาก แม้ว่าเขาจะฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เนื่องจากการกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา เขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าสู่โรงเรียนซือไรเคอร์ เขาอยู่แค่อันดับ 30 ไม่นานมานี้ ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ตอนนี้เขาอยู่ในอันดับ 40 อัตราเพิ่มขึ้นนี้ไม่สามารถทำได้โดยวิญญาจารย์ธรรมดาคนใด ชายลึกลับที่ใต้เฮ้ากำลังนึกถึงคือ ชายสวมหน้ากากที่ช่วยเขาไว้2 ครั้ง และมอบเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราให้เขา เขารู้สึกขอบคุณผู้ชายคนนั้นมากจริงๆ ผู้ชายคนนั้นไม่เพียงช่วยเขา2 ครั้งเท่านั้น แต่ยังช่วยเขาช่วยองครักษ์ของเขาด้วย ถ้าชายคนนั้นเป็นอาจารย์ของใต้โลลี่ ทุกอย่างก็สมเหตุสมผล การฝึกฝนของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ท่านอาจารย์ของเจ้าทำให้มันเกิดขึ้นงั้นเหรอ ไต้เฮาถาม ไต้โหลรี่หัวเราะอย่างขมขื่นพูดว่าท่านสามารถพูดอย่างนั้นก็ได้ อาจารย์ของข้าบอกว่าในขณะที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้ากลายพันธุ์มันไม่ใช่การกลายพันธุ์ที่ไม่ดีแต่เป็นเพราะการกลายพันธุ์ไม่สมบูรณ์และความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าไม่ได้รับการกระตุ้นเขาทุบตีข้าเพื่อทำให้การกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าเข้มข้นขึ้นภายใต้สภาวะอารมณ์ที่รุนแรงเพื่อที่ความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ ตัวข้าเองก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าพลังวิญญาณของข้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเช่นกัน หลังจากได้ยินคำพูดของเขาทั้งไต้เฮาและไต้เย่เหิงก็อดตกใจไม่ได้การกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ไม่ใช่เรื่องแปลกในทวีปนี้แต่ทว่าการกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ส่วนใหญ่นั้นแย่กว่า หลังจากการกลายพันธุ์เหล่านี้สายเลือดบริสุทธิ์ดั้งเดิมก็อ่อนแอลงมาก มีวิญญาณยุทธการต่อสู้เพียงไม่กี่ดวงเท่านั้นที่แข็งแกร่งขึ้นหลังจากการกลายพันธุ์ ไต้เย่เหิงก็มาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยแต่ทว่าเขาจำได้ว่าสถาบันได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการวิจัยวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กลายพันธุ์ถึงกระนั้นผลลัพธ์ที่พวกเขาทำได้นั้นไม่สมบูรณ์แบบถ้ามันเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนระดับของการกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของวิญญาจารย์ผู้ชายลึกลับคนนี้ก็ถือว่าดีที่สุดในการวิจัยของเขาเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้กลายพันธุ์ ไต้เฮากล่าวว่าเอาละ ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าให้ข้าดู ตกลงไต้โหลลี่รับทราบและถอนหายใจด้วยความโล่งอกดูจากรูปลักษณ์แล้วเขาสามารถหลอกท่านพ่อของเขาได้ แสงสว่างส่องเข้ามาและวงแหวนวิญญาณสามวงค่อยๆลอยขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ในเวลาเดียวกันเขาก็สูงขึ้นมากและขนสีขาวก็เริ่มงอกออกจากร่างกายของเขาเหมือนเมื่อก่อนไม่มีแถบสีดำที่พิเศษสำหรับพยัคฆ์ขาวแต่ร่างกายของเขากลับขาวโพลนไปหมดแต่ทว่าไต้เฮาและไต้เย่เหิงต่างก็ประหลาดใจ หลังจากที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของไต้หลัวลี่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์พลังวิญญาณของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ไต้หลัวลี่ดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตาในสายตาของเขาหลังจากนั้นขนบนตัวของเขาก็เปล่งประกายสีเลือดจางๆรัศมีที่เรืองแสงสีเลือดนี้ไม่มีรัศมีที่ไม่สะอาดแต่กลับเต็มไปด้วยความสง่างามมันยังคงมีคลื่นวิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่ภายใน ทันใดนั้นไต้เฮาก็ยกมือขึ้นและจับไปที่หน้าอกของไต้หลัวลี่ ร่างกายของไต้หลัวลี่กระพริบโดยไม่รู้ตัวและหมอบลงไปที่ด้านข้างของเขาในเวลาเดียวกันเขาเอื้อมมือออกไปที่ฝ่ามือของพ่อด้วยกรงเล็บพยัคฆ์เขาเร็วมาก ไต้เฮาถอนมือออกและรู้สึกประทับใจในขณะที่เขากล่าวว่ามันแตกต่างออกไปจริงๆความเร็วปฏิกิริยาของเจ้าอยู่ไกลเกินกว่าการฝึกฝนของเจ้า เจ้ารู้สึกอย่างไรหลังจากที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้ากลายพันธุ์ ไต้หลัวลี่กล่าวว่าอาจารย์กล่าวว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าควรเรียกว่าพยัคฆ์โลหิตหลังจากการกลายพันธุ์นี้ภายใต้สถานการณ์บางอย่างมันสามารถเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งได้ด้วยตัวเองเมื่อถูกกระตุ้นแต่ทว่าการฝึกฝนของข้ายังขาดอยู่ในขณะนี้และพลังทางจิตวิญญาณของข้ายังไม่แข็งแกร่งพอเมื่อมันแข็งแกร่งขึ้นแล้วข้าก็จะสงบลงได้มากแม้ว่าข้าจะบ้าคลั่ง ความหมายที่อาจารย์ของข้าหมายถึงก็คือพลังทางจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของข้าสามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่ข้าบ้าคลั่งซึ่งทำให้ข้าสามารถปลดปล่อยพลังการต่อสู้ที่เกินความสามารถดั้งเดิมของข้าแต่ระยะเวลานั้นจะเพิ่มขึ้นพร้อมกับการฝึกฝนของข้าไต้เฮาดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างไต้เย่เหิงสงสัยในขณะที่เขาถามว่า อย่าบอกนะว่าเจ้าจะพัฒนาทักษะโดยกำเนิดหลังจากการกลายพันธุ์ของเจ้าเสร็จสิ้นนี่เป็นสิ่งที่มีเฉพาะสัตว์วิญญาณเท่านั้นไม่ใช่หรือ ไต้หลัวลี่รู้สึกไม่มีความสุขในขณะที่เขาถามว่า ใครพูดอย่างนั้นพี่ชายข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านเป็นนักวิชาการจากโรงเรียนซือไดเคอร์ อาจารย์ของข้าบอกว่าสิ่งนี้คล้ายกับการปลูกวิญญาณร่างกายที่สองของสำนักกายานี่เป็นเพราะความแข็งแกร่งของทักษะวิญญาณทั้งหมดของข้าจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่ข้าเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่ง ไต้เฮา รู้แจ้งในทันใดหลังจากที่เขาได้ยินไต้โลลี่วาดภาพเปรียบเทียบกับสำนักกายาใช่มันเป็นการปลูกพลังครั้งที่สองเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในสำนักกายาคาดไม่ถึงจริงๆตอนนี้อาจารย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนไต้โหลลี่ส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่รู้ข้าไม่ได้บอกท่านก่อนหน้านี้หรือว่าเขาลึกลับมากเขาสามารถหาข้าเจอเท่านั้นข้าไม่สามารถหาเขาเจอ เขาไม่เคยให้ข้าเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเขาด้วยซ้ำ ท่านพ่อเขาคงไม่ใช่คนเลวใช่ไหมไต้เฮาพยักหน้าและหัวเราะอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า แน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนเลวข้ารู้จักคนนี้ที่เจ้ากำลังพูดถึงจากคำอธิบายของเจ้าเกี่ยวกับเขา เขาน่าจะเป็นคนที่ช่วยข้าไว้2 ครั้งแล้ว ปรากฏว่าเขาเป็นอาจารย์ของเจ้านั่นเองไม่น่าแปลกใจเลยบางทีเขาอาจช่วยข้าไว้เพราะเจ้า คนนี้ไม่เพียงแต่ลึกลับเท่านั้น แต่เขายังมีพลังมากอีกด้วย ถ้าอาจารย์มาหาเจ้าอีก เจ้าต้องช่วยข้าแสดงความขอบคุณเขา ถ้าเขาเต็มใจข้าก็อยากจะขอบคุณเขาแบบเห็นหน้า เขาช่วยชีวิตท่านพ่อถึง2 ครั้งงั้นเหรอ ได้โลลี่ตกตะลึง แม้ว่าเขาจะไม่อยากเชื่อเลยว่า ชายลึกลับที่พ่อพูดถึงเป็นพี่ชายของเขาเอง แต่เขาก็ยังเชื่อว่าหัวอยู่เฮ้าสามารถช่วยพ่อของเขาได้ถึง2 ครั้ง พี่ใหญ่ทำไมพี่ถึงเป็นแบบนั้น ทำไมพี่ถึงไม่กลับมาหาเขาอีก หัวอยู่เฮ้าจะไม่กลับมาหาพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้า เขาจะไม่ทำอย่างนั้นก่อนที่เขาจะเชื่อว่าเขาแข็งแกร่งพอ เมื่อไปถึงเมืองซือไรเคอร์ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว การฟื้นฟูเมืองซือไรเคอร์กำลังดำเนินไปอย่างเต็มกำลัง จากระยะไกล สามารถเห็นงานก่อสร้างจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหอจิตวิญญาณ ซึ่งอยู่ใกล้กับป่าใหญ่ชิงโต และอยู่ระหว่างการก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ หัวอยู่เฮ้าไม่ได้กลับไปที่สำนักถังก่อน แต่ไปที่โรงเรียนสื่อไรเคอร์ทันที เขาต้องการส่งข้อมูลไปยังผู้อาวุโสส่วน เพื่อให้เขาตัดสินใจแม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของสาวราเทพสมุทร แต่หัวอยู่เฮ้าก็ไม่ได้บินตรงไปยังสถาบันการศึกษา เขาหยุดอยู่ตรงนอกประตูก่อนจะเดินเข้าไปในสถาบันการศึกษาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เป็นเวลาเรียน สถาบันการศึกษาจึงดูโล่ง หลังจากผ่านรูปปั้นสมาชิกของเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์รุ่นแรก และสมาชิกของสามเหลี่ยมทองคำแล้วหัวอยู่เฮ้าก็มาถึงริมทะเลสาบเทพสมุทรตอนนั้นเอง ที่เขาลอยขึ้นไปในอากาศก่อนจะโต้คลื่นไปยังเกาะเทพสมุทร การขยายตัวของเมืองซือไรเคอร์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับโรงเรียนซือไรเคอร์ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเมืองซือไรเคอร์และป่าใหญ่ชิงโต มีความกลมกลืนกันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเนื่องจากหอจิตวิญญาณ แม้ว่าคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณจะก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างมาก ต่อทั้งสองฝ่ายเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่นักเรียนจากโรงเรียนซือไรเคอร์ไม่ได้เข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์วิญญาณ ป่าใหญ่ชิงโตพอใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับพวกเขานี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของโรงเรียนซือไรเคอร์ แน่นอนว่ามีนักเรียนจำนวนมากขึ้นได้รับจิตวิญญาณผ่านการก่อตั้งหอจิตวิญญาณ และอยู่ภายใต้การร่วมมือของทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขาเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากหอจิตวิญญาณ ขณะที่เขาก้าวเข้าสู่เกาะเทพสมุทรความรู้สึกคุ้นเคยก็แผ่ซ่านไปทั่วหัวอยู่เฮ้า อากาศที่สดชื่นช่วยลดความวิตกกังวลของเขา มันเยี่ยมมากที่ได้กลับบ้าน คงจะดีถ้าตงเอ๋ออยู่ใกล้ๆ ถ้าตงเอ๋ออยู่ใกล้ๆ และไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไป ข้าก็จะได้อยู่กับเธอบนเกาะนี้ วันของเราคงจะมีความสุขมาก ตงเอ๋อตงเอ๋อทันใดนั้นดวงตาของหัวอยู่เฮาก็เบิกกว้าง เขาไม่อยากเชื่อในขณะที่เขามองไปข้างหน้า และร่างกายของเขาเริ่มสั่นคลอนอย่างควบคุมไม่ได้ นี่คือ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินออกมาหาเขา ดวงตาของเธอเป็นสีฟ้าเหมือนแป้ง และขนตาของเธอยาวและหยิก เธอผอมเพรียวมาก และผมยาวสีฟ้าปลิวไสวอยู่ข้างหลังเธอ เธอแต่งกายด้วยชุดสีขาวที่เน้นรูปลักษณ์อันน่าหลงใหลของเธอ เธอดูเหมือนเทพธิดา ตงเอ๋อ หัวอยู่ห้าวอุทาน ขณะที่เขากระวนกระวายใจมากเกินไป เสียงของเขาก็ฟังดูสูงมาก ในเวลาต่อมาหัวอยู่เห้าใช้ทักษะการเคลื่อนย้ายในพริบตา และปรากฏตัวต่อหน้าหญิงสาวคนนี้ และอ้าแขนกอดเธอแน่น หัวอยู่เห้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นหวังตงเอ๋ออีกครั้งภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ และในขณะนั้นความวิตกกังวลทั้งหมดของเขาก็หายไปในขณะนี้ อารมณ์และความปรารถนาทั้งหมดของเขาประทุขึ้น น้ำตาของเขาไหลอย่างควบคุมไม่ได้ และการมองเห็นของเขาก็พร่ามัวไปจากน้ำตาทั้งหมด หญิงสาวยืนอยู่ตรงที่เธออยู่ ดูเหมือนเธอจะตกตะลึงกับอ้อมกอดที่เธอได้รับ ตงเอ๋อตงเอ๋อตงเอ๋อ น้ำตาของหัวอยู่เห้าหยดลงมา และหลุดออกจากผมหยักโศกสีฟ้าแป้ง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเพิ่มความเร่าร้อนให้กับมัน เจ้ากำลังรนหาที่ตายอยู่หรือเปล่า เสียงที่มีความอายดังขึ้น ทันทีหลังจากนี้หัวอยู่เห้ารู้สึกราวกับว่าคนที่เขาได้กอดกลายเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ เธอปลดปล่อยพลังมหาศาลและหลุดพ้นจากอ้อมกอดของเขาต่อจากนั้น หัวอยู่เห้าเห็นความโกรธในดวงตาของเธอ มือเรียวเล็กของเธอเอื้อมไปที่หน้าอกของเขา หัวอยู่เห้าใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายของเขาโดยไม่รู้ตัว เพื่อหลีกเลี่ยงพลังที่น่ากลัวที่เข้ามาหาเขา ในเวลาเดียวกัน เขาใช้มือขวางหน้าเขา มีเสียงดังเกิดขึ้น พลังวิญญาณที่แข็งแกร่งถูกปลดปล่อยออกมา หัวอยู่เห้ารู้สึกถึงรัศมีของแสงที่เต็มไปด้วยพลังที่พุ่งเข้ามาหาเขา ราวกับคลื่นยักษ์ซัดหาเขา หลังจากที่เขาล้อมรวมกับหวังชิวเอ๋อ เขาได้สืบทอดความแข็งแกร่งส่วนหนึ่งของมังกรทองของเธอ แต่ทว่าเขายังคงถูกบังคับให้ถอยหลังมากกว่า19 เนื่องจากเขาไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับฝ่ามือของหวังตงเอ๋อ ระยะห่างระหว่างพวกเขาเปิดออก และหัวอยู่เห้าก็ตกตะลึงเล็กน้อย เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าหวังตงเอ๋อได้เคลื่อนไหวต่อต้านเขา เธอมีใบหน้าที่ดุร้าย และวงแหวนวิญญาณของเธอก็เกิดขึ้นจากเท้าของเธอ 6 วงเป็นสีดำ และอีก1วงเป็นสีแดง เธอมีวงแหวนวิญญาณ7วงที่มีสีที่ไม่น่าเชื่อ แต่ทว่าหัวอยู่เห้าไม่ประหลาดใจกับแสงจากวงแหวนวิญญาณของเธอ เขาดูมึนงงเมื่อจ้องมองไปที่เธอ เขาไม่กระพริบตาเลยและน้ำตาก็ยังไหลออกมาจากใบหน้าของเขา หญิงสาวก็ตกตะลึงเมื่อเห็นน้ำตาบนใบหน้าของเขาแต่เมื่อเธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ ปีกมังกรขนาดใหญ่คู่หนึ่งก็เปิดออกตรงที่ด้านหลังของเธอ สีของปีกมังกรของเธอนั้นเจิดจ้ามากมีแสงสีน้ำเงินสดใสอยู่ใกล้ด้านหลังของเธอที่ยื่นออกไปด้านข้างเมื่อมันขยายออกไปมันก็ค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีทอง ขอบปีกมังกรของเธอนั้นแปลกมากมันเป็นคลื่นเหมือนปีกผีเสื้อและยังมีแสงสีทองสลัว มีรูปตีศูนย์สีทองสว่างบนหน้าผากของเธอซึ่งเริ่มกระพริบเธอสูงขึ้นเล็กน้อยและรัศมีที่โดดเด่นของเธอได้เปลี่ยนพื้นที่ด้านหลังของเธอให้กลายเป็นมหาสมุทรสีน้ำเงินอมทอง เธอยกมือขวาไปทางหัวอยู่เห้าแล้วใบหน้าของเธอเย็นชามากและดวงตาของเธอดูเขินอายเห็นได้ชัดว่าเธอโกรธที่หัวอยู่เห้ากอดเธอก่อนหน้านี้ เธอยังรู้สึกว่าตอนนี้เธอถูกบีบซึ่งทำให้เธอรู้สึกแปลกๆ แสงสีน้ำเงินทองเข้มก่อตัวขึ้นบนฝ่ามือของเธอและวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเธอก็สว่างขึ้น แสงสีน้ำเงินทองแวววาว นำรูปของวังวนมาใช้และความรู้สึกกดขี่ที่น่าสะพรึงกลัวถูกล็อกไว้บนร่างของหัวอยู่เห้าในทันทีหัวอยู่เห้ากลายเป็นคนที่ชัดเจนมากขึ้นเมื่อเขาถูกกดดันอย่างหนักเมื่อเขามองไปที่ดวงตาของหญิงสาวเขาสั่นเทาพูดว่า เจ้าไม่ใช่ตงเอ๋อ เขามั่นใจว่าตงเอ๋อจะไม่มองเขาแบบนี้ ขณะที่เขาพูดหญิงสาวตบมือขวาของเขาเข้ามาหาเขาแล้วลูกบอลแสงสีน้ำเงินทองที่ทำให้มองไม่เห็นซึ่งส่งเสียงคำรามของมังกรเสียงต่ำพุ่งเข้าหาหน้าอกของเขาขณะที่ลูกบอลแสงสีน้ำเงินอมทองนี้ถูกปลดปล่อยออกมาแสงสีน้ำเงินทองที่อยู่เบื้องหลังเธอก็พุ่งขึ้นและกลายเป็นเส้นริ้วแสงจำนวนนับไม่ถ้วนที่กดทับหัวอยู่เห้าจากทุกทิศทุกทางหัวอยู่เห้ารู้สึกถึงความยับยั้งชั่งใจที่แข็งแกร่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ